สวัสดีครับคุณผู้ชม ในตอนที่แล้ว ภาพชีวิตได้นำเสนอเรื่องราวของ จ้อย ผู้พิการทางสายตาแห่งวัดอีสาน ซึ่งทำงานจิตอาสาเพื่อสังคม คุณผู้ชมคงเห็นแล้วว่าผู้พิการอย่างเช่นจ้อย นอกจากช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ยังสามารถช่วยเหลือสังคมได้อีกด้วย และเมื่อผมทำความรู้จักกับจ้อยมากขึ้น ผมก็รับรู้ว่า จ้อย จิดอาษา เป็นผู้ชายโรแมนติก ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีน่าสนใจมาก
ปกติไอ้พวกบรรดาเพลงที่พี่จ้อยได้ร้องเพลงอะไรมาเนี้ยกับกล่อมคนฟังอะไรเงี้ย
ครับ
พี่จ้อยจริงๆแล้วเป็นคนชอบเพลงเนื้อหาประมาณไหนหรือว่าทำนองประมาณไหนครับ
จริงๆผมเป็นคนชอบเพลงฟังสบายๆนะครับผมไม่ชอบแบบว่า เอ่อเพลงอะไรที่มันฟังแล้วมัน มันกระแทกกระแทกหรือรกหูอะไรเงี้ยครับ ผมชอบฟังเพลงสบายๆฟังเรื่อยๆนะอย่างเพลงความรักของออโตบานแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงที่ชอบแต่ชอบเพลงสไตล์อย่างนี้แหละ คือฟังเบาๆอย่างนี้แหละ
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า
ความรักจริงๆไม่ต้องการเหตุผลไม่ต้องการข้ออ้างไม่ต้องการคำตอบใดๆทั้งนั้นครับตอนนี้มีความรักให้คนทั่วไปแหละครับตอนนี้
ความรักจึงบัง ให้เป็นภาษา
ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็น
ทาง
ใครคนใดคนหนึ่งโดยตรงนะครับ มีความรักให้เพื่อนร่วมโลก
ให้ไว้เพื่อช่วย
มีความรักให้ หลายๆคนที่เขามีความทุกข์
ใจ ของเรา
อยากให้เขามีความสุข คนเขามีความสุขอยู่แล้วก็อยากให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่
พี่จ้อยแล้วครับเป็นคนดีครับนิสัยดีมากเป็นคนแบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กตัญญูเสียสละทุกอย่างครบหมดเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วยครับ
อ่าพี่จ้อยเป็นคนนิสัยดีครับคือแบบเราจะสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยพี่จ้อยเขาจะเป็นคนที่ให้ให้คำแนะนำได้เราเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเป็นเหมือนพี่ชายเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่งเลยครับผม
วันนี้พี่จ้อยมานั่งดู <laughs> มานั่งดูมาเชียร์มาเป็นเทรนเนอร์ให้ เพราะว่าพวกเราทำจิตอาสาด้วยกันมาตลอด
อ่าครับก็มาพบพวกเรานะครับมันจี่แบนด์นะครับกราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับก็สวัสดีพี่น้องคนดูนะครับทุกคนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจวงดนตรีในวันนี้นะครับ
พี่จ้อยได้มีโอกาสมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยเขาไหมครับ
เอ่อ เคยประกวดเหมือนกันสมัยเป็นเด็กๆสมัยเป็นวัยรุ่นก็เคยประกวดเหมือนกัน แต่สมัยรุ่นพวกผมเนี่ยก็คือโอกาสเวทีจะแสดงมันยาก ก็เลยว่า พอน้องๆเขามีเวทีมีโอกาสแล้วก็อยากให้น้องเขาได้แสดงออกเต็มที่
คิดว่าวันนี้น้องๆเขามีหวังไหมครับ
ก็ ห้าสิบห้าสิบนะ <laughs> ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือสนุกสนุกอะ ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ทำให้ดีที่สุดผลจะเป็นยังไงก็อยู่ที่พวกเราทำนั่นแหละ
โน้ตวันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้มานั่งให้พี่จ้อยสอนครับ แล้วก็มาดูพี่จ้อยทำงานด้วยครับ
อืม แล้วแล้วกีตาร์เนี่ยเช็ดทำไมครับเนี่ย
อ๋อกีตาร์โปรดพี่จ้อยก็เลยเช็ดให้ครับ ให้มันสะอาดสะอาดขาวๆใหม่ๆครับเหมือนของใหม่นี่แหละครับ
อืม
จิตอาสาชวนผมไปเล่นดนตรีเนี่ย
เหรอ
เล่นเปิดหมวกครับ
อ๋อไอที่ว่าหาทุนสร้างห้องน้ำเหรอ
อันนี้ตัวใหม่ครับไม่ไม่แน่ใจว่าเขา เขาจะไปทำอะไรแต่ว่าคือรุ่นพี่โทรมาชวนเมื่อเช้าบอกว่า โน้ตพอจะว่างไหมเพราะว่าวันที่สิบเดี๋ยวจะเล่นไปเล่นเปิดหมวกที่ปากช่องครับ
มีเคล็ดลับอยู่ว่าหนึ่งคุณต้องเล่นเพลงให้ ให้ร่วมสมัย นะเปิดหมวกจะต่างกับไปเล่นที่โรงพยาบาลนะ เล่นที่โรงพยาบาลคือเล่นตามอารมณ์ตัวเองก็ได้แต่ว่าถ้าไปเล่นเปิดหมวกก็คือคุณต้องเล่นเพลงตามสมัยนิยมให้ได้อะ หรือ
ใช่
หรือหรือหรือถ้าคุณเล่นไม่ได้จริงๆคุณต้องเล่นเพลงที่เป็นอมตะ หมายความว่าทุกคนจะต้องรู้จักเพลงที่คุณเล่น ยกตัวอย่าง
อืม
เด็ก
ไปเทศ
อย่างอย่างโฮมอย่างนี้เนาะ เพลงโฮมเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้จักใช่ไหมดอกไม้ประตูแจกันเนี่ยมันมันเป็นเพลงอมตะไง
อืมพี่จ้อยครับปกติพี่จ้อยนี่ร้อยสายกีตาร์เองได้ไหมครับ
ก็ ก็ร้อยได้แต่ก็ใส่ใส่ไม่ใส่ไม่เป็นใส่ไม่คล่องอ่ะก็เลยให้เขาใส่ให้ดีกว่า
อื ก็เลยให้โน้ตมาใส่ให้เนี่ยฮะ
เอ่อ ให้โน้ตใส่ให้บางทีก็ เอ่อเป็นใครก็ได้ที่ที่ใส่เป็นนะมาช่วยอะไรนะ
สายหกนี่เอาไว้อันแรกใช่ไหมอันแรกที่ใกล้ตัวที่สุดใช่ไหม
อันข้างบนน่ะ
อันนั้นแหละข้างบนอันแรกเลยใช่ไหม
สายสายหกสายหกไปถึงสายใหญ่สุดนะ
สายหก ใช่ใช่เอาไว้อันแรกเลยใช่ไหม
สาย อืม
เธอทำให้ตัวฉันต้องนอนละเมอ เฝ้าคอยพร่ำเพลออยู่ทุกวัน ไม่มีใครเปรียบปานเท่าเธอเธออยู่ในใจของฉันตลอด
พี่จ้อยอย่างโน้ตนี่ก็เหมือนกับจิตอาสาเหมือนกันเนี่ยพี่จ้อย
อืมใช่
ช่วยพี่จ้อยไง
ใส่ลมพัดผ่า
อ๋อ ใช่ใช่นี่ก็เป็นจิตอาสาชนิดหนึ่งเหมือนกัน
นความงดงาม มาไว้ที่
ผมเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมทำงานเพื่อสังคมก็จริงแต่
ในชีวิตฉันเพิ่งเคยได้เจอ
สิ่งที่ผมได้รับกลับมานอกจากความสุข
เธอที่งดงาม
ความ สบายใจแล้วผมยังได้เพื่อนได้มิตรภาพ หลายคนหลายท่านเนี่ย เจอกัน แล้วมีความคิดเหมือนกันแล้วก็ร่วมงานกันก็มีอย่างเด็ก เนี่ยที่มา ซ้อมดนตรีเนี่ยที่มาให้ผมตั้งสายกีตาร์ให้เนี่ย น้องเขาก็มาจากการที่ เด็กอีกคนนึง ที่เขาแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็ ผมอาสาที่จะไปเป็นผู้ฝึกซ้อมดนตรีให้กับน้องเขา ก็เลยกลายเป็นว่าก็ได้รู้จักกัน
พี่จ้อยครับ นี่มีอันหนึ่งพี่เอาให้พี่
อะไรเหรอ
นี่พี่
โอ้ยโอ้โห เครื่องเนี่ยเหรอ
ครับเอ่อ turntable จำลองครับ
turntable จำลอง ว้ายทำไงจะเล่นเป็นนะเนี่ย เล่นยากไหมนี่ ไหนดูซิ มันเป็นอย่างไรหรือ อืมอืม เฮ้ยมีแผ่นด้วยแผ่นอะไรเนี่ย
อ๋อแผ่นโปรแกรมนี่
อ๋อแผ่นโปรแกรม
โปรแกรม โปรแกรมที่ใช้กับไอ้ turntable เนี่ย
อ๋อ ตัวมันเป็นยังไงเอ่ย
มันก็เหมือนของเล่นเหรอพี่
<laughs> โอเค นั่นแหละ What? What?
อ่ะอ่ะ มีคนก็ถามว่าจิตอาสาคืออะไรอ่ะ อ่ะอ่ะ ตัวผมเองก็ยังไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักมันแล้วเว้ย เลิกทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่าฟันหยุดแข่งแย่งแข่งขัน หยุดแข่งแย่งแข่งขัน ไม่เห็นแก่ตัว ขอเปลี่ยนคำเชื่อมนิดนึง เมื่อกี้บอกเลิกทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหมขอเปลี่ยนขอสลับคำพูดหน่อย ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเอาเอาไม่มาไว้ตรงนี้
ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง
อ่ารบราฆ่าฟัน หยุดแข่งแย่งแข่งขันเลิกเห็นแก่ตัวถ้ามันจะขลังกว่า ถ้าในสังคมมีแต่ผู้ให้
จะดู
ยิ่งใหญ่เหมือนสังคมสวรรค์ไม่มีเกิดไม่มี
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งลบลาฆ่าฟัน
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งลบราฆ่าฟัน
แข่งแย่งแข่งขัน
เลิกเห็นแก่ตัวเกิดมาทั้งทีทำดีกันเข้าไว้เอ้ยทำดีเข้าไว้ เอา
เกิดมาทั้งทีทำดีเข้าไว้
เกิดมาทั้งทีเอาดีกันให้ได้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเรื่อยไป
จำเอาไว้
ว่าทำดีได้ดีแล้วก็สแคร
เดี๋ยวนะพี่พี่จ้อยเมื่อกี้นี้พี่จ้อยตอนท่อนสองมันมีครั้งหนึ่งพี่จ้อยหลงคำว่าเกิดมาทั้งทีเอาดีกันให้ได้
เออเออเกิดมาทั้งทีทำดีให้สุดใจทำดีให้ถึงใจดีกว่า เกิดมาทั้งทีทำดีกันเรื่อยไปดีกว่าเออ
เพราะเรามี
เพราะเรามีศักดิ์ศรีเพราะเรามีศักดิ์ศรีมีเสรีภาพเท่ากัน
พี่พี่เสรีภาพไปเบิร์กเพราะเรามีศักดิ์ศรีมีเสรีเท่ากันดีกว่า
เพราะเรามีศักดิ์ศรีมีเสรีเท่ากัน
ได้ดีเกิดมาทั้งทีทำดีกันเข้าไว้เกิดมาทั้งทีทำดีกันให้ได้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเรื่อยไปจงจำเอาไว้ว่าทำดีได้ดี
เออคล่องกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ
ใช่พี่
กำลังแต่งเนื้อแรปอยู่ ซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต ในชีวิตเนี่ยไม่เคยแต่งเพลงแรปเลยในชีวิตเคยแต่ร้องเพลงซึ้งๆหรือไม่ก็เพื่อชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยแต่นี่ก็รู้สึกว่ามันท้าทายต้องทั้งแต่งทั้ง arrange ทั้ง ฝึก scratch ด้วยโอ้โหมันมากจริงๆภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญมากหนึ่งสัปดาห์ ภารกิจหนึ่งสัปดาห์ ต้องทำให้ได้
ผมเป็นจิตอาสา ช่วยเหลือจ้อยจิตอาสา ในการทำงานดนตรีแนวใหม่ๆอย่างที่เขาอยากสัมผัส จากในห้องพักของจ้อย เราก็ไปบันทึกเสียงในห้องบันทึกเสียงของวัดอีสานด้วย
ในวัดมีห้องอย่างนี้เยอะไหมครับผม
อ๋อมีห้องเดียวจ้ะเป็นห้องบันทึกเสียง ส่งรายการวิทยุอะจ้ะ
อ๋อเป็น อ๋อ อ่าใช้ง่ายไหมครับที่บันทึกเสียงเนี่ยครับ
ก็จะมีหลวงพี่ท่านหนึ่งจะเป็นคนดูแลระบบแล้วก็จะมีคนมาใช้มีคุณจ้อยมีพระอาจารย์แล้วก็มีหลายรูปมาใช้จ้ะหมุนเวียนกันมาใช้เป็นห้องกลางจ้ะ
อ๋อ ครับ
เริ่มต้นจากครอบครัวบริวารว่านเครือเอื้อเฟื้อไปหมดโดยไม่สนว่าเป็นใครจูงคนแก่ข้ามถนนช่วยคนที่บาดเจ็บเศษขยะก้มลงเก็บโดยไม่ต้องสงสัยบางคราวที่บ้านเมืองประสบเหตุเพศภัยเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็ช่วยเหลือทันทีมีทุนออกทุนมีแรงออกแรงไม่มีการเสแสร้งทำไปให้เต็มที่
ตอนนี้คือ เรามาใช้สถานที่ที่นี้เพื่อ ทำเพลงอ่าเพื่อ arrange เพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่มีชื่อว่าจิตอาสาแล้วก็เป็นเพลงฮิปฮอปด้วยนะเพลงนี้ที่ผมแต่งขึ้นมาเพราะว่า มีความ รู้สึกว่าอยากจะ ให้กำลังใจนะครับอยากจะให้กำลังใจคนที่ทำงานจิตอาสาทุกท่านทุกคนแล้วก็ อยากจะ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำด้วยเพราะว่าจริงๆผมว่าจะแต่งเป็นเป็นแนวโฟล์กธรรมดาเพราะผมเป็นนักดนตรีโฟล์กไงเล่นเล่นกีตาร์โฟล์กธรรมดาแต่ว่าถ้าทำโฟล์กเนี่ยมันก็จะซ้ำกับคนอื่น มันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายอ่ะ ก็เลย เออทำเป็นแรปดีกว่า คนอื่นที่ฟังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะคิดอย่างไรนะครับก็ผมมีเวลาแค่นี้นะครับผมก็ทำได้แค่นี้นะครับแต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้ผมก็คงจะทำได้มากกว่านี้เหมือนกันนะฮะ
จะยากกว่าคนปกติอุปสรรคตัวเราเองอ่ะไม่โทษใครอ่ะโทษตัวเรามากกว่า
ทำไมคนพิการจะต้องทำงานเพื่อสังคมเลยครับ
คนพิการเนี่ยจริงๆแล้ว ต้องต้องทำเลยนะเพราะว่า คนดีดูแลมันเยอะแล้ว ควรจะทำอะไรเพื่อคนดีและเพื่อสังคมบ้างคนพิการนะ ไม่ใช่ว่าจะรอแต่รับความช่วยเหลือ
คนพิการบางคนก็อาจจะบอกว่าเออฉันก็
พิการแย่อยู่แล้ว
ลำบากพอแรงอยู่แล้วจะเป็นภาระให้สังคมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ช่วยได้ถ้าคุณติดอะไรที่มันไม่ <laughs> ไม่ดีคุณก็เลิกซะ ทำให้ตัวเองก็แข็งแรงขึ้น แล้วส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะช่วยสังคมได้ ช่วยตัวเองได้
เราไม่คิดว่าพี่จ้อยเป็นคนพิการเลยเราจะคิดว่าพี่จ้อยเป็นคนปกติทั่วๆไปครับผมการที่คนเราจะมองว่าเป็นอุปสรรคอะเราชอบจะตั้งกำแพงกำแพงหนึ่งขึ้นมาว่าคนนี้เขาตาบอดคนนี้เขาหูหนวกแต่ว่าที่จริงแล้วเรายังไม่ได้เข้าไปคุกคีกับชีวิตเขาเลยถ้าเราเข้าไปคุกคีกับชีวิตเขาครับเราจะรู้ว่าคนพวกนี้จะไม่ได้เป็นคนพิการครับจะเป็นคนปกติเหมือนเราแหละ
พวกคุณยังมองเราเป็นสองขั้ว สุดโต่งอยู่
พวกที่หนึ่ง มองเราว่าเป็นบุคคลที่โอ้น่าสงสาร นะเป็นบุคคลที่ ด้อยคุณภาพเป็นบุคคลที่ สมควรได้รับความเห็นอกเห็นใจ นี่คือพวกหนึ่ง แล้วอีกกลุ่มหนึ่ง มองพวกเราเป็นบุคคลที่พิเศษ โอ้มีความสามารถ น่าชื่นชม
ไม่เหมือนคนธรรมดาแน่นอน
ไม่เหมือนคนธรรมดาอืม
ครับ
ซึ่งการมองแบบนี้ มัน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 เป็นการมองที่ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยทั้งสองข้างอ่ะ ผมจะยกตัวอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปขึ้นรถเมล์ เจ้ากรรมจริงๆเลย ผมไม่บอกหรอกนะว่าสายไหน นะผมไปขึ้นรถเมล์ ทีนี้ เขาบอกว่า ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ และจะไม่เก็บค่าโดยสาร เนี่ยผู้โดยสารเต็มรถเลยร้องให้ฟังหน่อย ทำไมอ่ะแล้วผมจะเดินทางโดยปกติสุขผมไม่ได้หรือไง ทำไมต้องให้มาเจออะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งมัน <laughs> มันก็ไม่มีคำจะบรรยายเนาะ more than word จริงๆเลย
ครับ
<laughs> ถ้าคุณมองเราว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเป็นคนธรรมดาเหมือนพวกคุณนี่แหละ พวกเราจะมีความสุขกว่านี้มาก
สวัสดีครับดีเจจ้อยจิตอาสาวันนี้ผมมาพร้อมกับมิสเตอร์เพิร์
พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจิตอาสาแปลว่าอะไรเอาละครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนเชิญครับเชิญครับล้อมวงกันเข้ามาแล้วตั้งใจฟังให้ดี คำว่าจิตอาสาหมายถึงใจเอื้อเฟื้อเห็นใครทุกข์เดือดร้อนก็ให้ความช่วยเหลือเริ่มต้นจากครอบครัวบริวารว่านเครือเอื้อเฟื้อไปหมดโดยไม่สนว่าเป็นใครจูงคนแก่ข้ามถนนช่วยคนที่บาดเจ็บเศษขยะก้มลงเก็บโดยไม่ต้องสงสัยบางคราวที่บ้านเมืองประสบเหตุเพศภัยเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็ช่วยเหลือทันทีมีทุนออกทุนมีแรงออกแรงไม่มีการเสแสร้งทำไปให้เต็มที่ไม่ใช่ทำเพื่อเอาหน้าหรือว่าเพิ่มดีกรีเพราะเรามีศักดิ์ศรีมีเสรีเท่ากันถ้าในสังคมมีแต่ผู้ให้คงจะดูยิ่งใหญ่เหมือนสังคมในสวรรค์ไม่ทะเลาะเบาะแว้งรบราฆ่าฟันหยุดแข่งแย่งแข่งขันเลิกเห็นแก่ตัวเกิดมาทั้งทีทำดีกันให้ได้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเข้าไว้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเรื่อยไปจงจำเอาไว้ว่าทำดีได้ดีเกิดมาทั้งทีทำดีกันให้ได้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเข้าไว้เกิดมาทั้งทีทำดีกันเรื่อยไปจงจำเอาไว้ทำดีได้ดี It's nice to be nice with someone ผมชอบคำนี้นะ มันเป็นการดีถ้าเราจะทำดีกับใครสักคนหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเราทำดีแล้วคนต่อๆไปก็ทำดีเหมือนกัน ต่างคนต่างดี นะครับ เหมือนเนื้อเพลงที่บอกว่าถ้าในสังคมมีแต่ผู้ให้คงจะดูยิ่งใหญ่เหมือนสังคมในสวรรค์อะไรเงี้ย เพราะเนื้อเพลงมันมาอย่างนี้เราก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่า ถ้าทุกคนต่างคนต่างให้ โดยไม่ได้ทำเอาหน้าหรือว่าเพิ่มดีกรีเหมือนเนื้อเพลงบอกนะฮะ เราต่างคนต่างให้เนี่ยสังคมก็จะมีแต่น้ำใจท่วมท้น ไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันไม่ดีหรอกครับ แต่ถ้าน้ำใจท่วมเนี่ย ท่วมไปแต่ครับ ท่วมมากเท่าไหร่ยิ่งดีฮะน้ำใจเนี่ยนะ
หลังจากที่ผมได้ทำความรู้จักกับจ้อยจิตอาสา ผมก็มองข้ามความพิการ
โอ้โห
แต่ไปทึ่งในความสามารถด้านดนตรีของเขา
สุดยอดเลยคุณบอย อย่างนี้แหละใช่เลย
ผมทึ่งเขาในฐานะที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีเจตนาอยากช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง ทำดีได้ดี ทำไปให้เต็มที่ สวัสดีครับ
หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าออกลึกๆ ฟังเสียงความรู้สึกของการปล่อยวาง เห็นสิ่งที่ไม่ได้มองดู ฟังเสียงที่ไม่เคยได้ยิน เข้าใจหลักความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งมีความแตกต่าง